สวัสดีครับเดี๋ยวผมบ่าวสกลคนสว่างครับมาเบิ่งชั่วโมงเร่งด่วนครับผม พักเที่ยงครับกินข้าวครับ มากินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้ พวกอ้ายเพิ่นก็กินอิ่มแล้วครับเหลือบ่าวสกล ยังบ่กิน ครับมาเบิ่งเมนูครับ นี่ครับ เก้าครับอาหารแห้งครับ นี่ครับ ไอ ทอดปลาบึกแห้งแล้วก็เฝ้ามาตำหมักแตงครับพี่น้อง นี่ครับ มาครับมากิน ข้าวน้ำกันครับ ตอน พักเที่ยงตอน4 โมงพี่น้องตอน4 โมงเช้า เมื่อนี้ก็เป็นวัน ที่ 25 ครับมีนาคม 2564 ครับผมเนาะ มาบอกอะไรห้างพี่น้องเวลาหน่อยเดี๋ยวบ่าวสกลตั้งกล้องจักหน่อยก่อน ครับกินข้าวน้ำกัน นั่งใต้นั่งกี่เห็นเนาะ โอ้ข้าวเหนียวเต็มปูรูพี่น้อง มาครับนี่ครับ มีไข่พร้อมพี่น้อง ตำหมกแกง สดเลย เห็นป่ะพี่น้องน่าเห็นเนาะ ปลาหมึกไม่ไข่ครับ มือก็มีแรงงานไทยชุดคนนึงครับเพื่อนเรามากินข้าวเมื่อกี้นี่ สำหรับไอ้เพื่อนย่างไปย่างมาเพื่อนก็กินข้าวเลยพี่น้องไปนั่งกินผู้เดียว เนี่ยพี่น้อง
เอาไหม
เอารอบสอง
โอ้ย กินสองก๊อกดอกขนมอีกมันเป็นหัว
น้ำบ่ น้ำบ่ คำที่ มีพี่น้องคอมเมนต์มาว่าคนชื่อเก่งอยู่บ้านทับกรุงอยู่บ่แม่นดีครับเราอยู่บ้านทับกรุงพี่น้อง อยู่หรอทับกรุงอำเภออย่างไร
มันต้องเสียง
น้องแสง น่าจะเป็นคนรู้จักพี่เหรอผมอะ FC เพิ่นมาคอมเมนต์นะ มะนาวนี่ส้มหอมดีดีนะ
จะ
ใส่มือสั่นพี่น้อง แล้วส้มหายแล้ว
ยินบ่เนี่ย บอก กินแล้ว หลายอย่าง
เมื่อนี้พี่น้องได้อย่างกินแรงครับ เที่ยงวันที่ 25 มีนาคม
เดี๋ยวคนกินเขา ทั้งกินเขาทั้ง ยูทูบเบอร์คน
<laughs>
ได้ขวดบ้าง ได้ยังกินเขา ทำ ได้ยังกินเขา ได้ยังกินเขา
หมดแล้ว กระดกน้ำพี่น้อง
ได้ยังกินเขา
กดน้ำไปของ
ได้ยังกินเขาอ่อนแล้ว
กดตัว
มันมา นี่ หัวหมู เกี๊ยวหัวหมูตำแกง แล้วก็อีหยังทอดปลาหมึกเพื่อนเพิ่นกิน
ทอดมือ
แล้วก็
หลายอย่างแคบหมูก็มี
แคบหมู แคบเจ้าของมันแคบเพื่อนนะแคบเจ้าของ
ครับแคบหมู แคบหมูกับตำแตงอะสุดยอดกัน กรอบกรอบทึง
โอ้ปวดเอว โอ้นวด นอนไหล
นอนละ
จ้าจ้าจ้า นอนไหลปวดเอว เดี๋ยวงั้นกันโทรมา โอเค โอ้
ถามได้พี่น้อง มะเขือเทศนี่เขาใส่เพื่ออย่างเป็นสีสันหรือว่ามีรสชาติบ่ครับ
ออกผมมาหนึ่งบ่ แก้หมดแล้ว
หรือถ้าบ่ใส่มันบ่แซ่บเลยบ่ครับ <laughs> นั่นไง
ตามเดียวกัน ตามเดียวกัน คนที่สอง
หมูก็มีพี่น้อง ต้มแล้ว
โอ้ ปิดบ่
ตำสามหมาก
ปิดไฟบ่
หมกแตง
ปิดไฟบ่
ผ่านไป20 นาทีนะครับ มาพัก มาซื้อขนมมาเมื่อบอก
ขนมมา
เบอร์สอบมาบอก เมื่อวานลืมบอกพี่น้อง ว่าจะถ่ายปะให้เบิ่งบ่ได้ถ่าย
ไปยัง
พายุทะเลทรายวันน่ะเห็นปะ
โอ้ยปักไตยังจัง
แบบ
ที่หัวลงปากเขาเลย
มีภาพอยู่เดี๋ยวผมจะเอาภาพลงในคลิปนี่นะพี่น้อง
เดี๋ยวเขาส่งไปเขามือ
พายุทะเลทราย คลิปปะ ถ่ายไว้ปะ
ถ่ายไปอยู่ตอนเก่า
ท้องฟ้าเนี่ย ผมถ่ายมุมเก่า มุมเมื่อวาน
เดี๋ยวเขาส่งให้
เป็นพายุทะเลทรายแล้วก็มาถ่ายมือนี้ ต่างกันขนาดพี่น้องภาพ เมื่อวานนี่ภาพนี่แบบแดงเลยครับ ท้องฟ้านี่มีแบบแต่อัน เม็ดทรายครับว่าง่ายครับ เหตุงานอยู่ก็เลยบ่มีเวลาถ่าย จะได้เก็บภาพไปอยู่เดี๋ยวจะเอาลงให้พี่น้องเบิ่ง มีทุกปีพี่น้อง พายุทะเลทราย
จบแล้วบ่
ยังอยู่ มืออิ่มได้
เฮ้ย
ไอ้หนึ่งไปสอบมาบ่ไม่ขนม
ไอ้ขนมเจ้าสี่วะ
นี่ขนมครับ เดี๋ยวรีวิวราคาให้เบิ่งพี่น้อง ราคา11 บาท 90เช็คเกลเนาะ ถ้าอยู่ไทยก็ประมาณ ห่อ100 บาทครับร้อยหนึ่งนี่ประมาณ100 100กว่า100เป็นขนมอย่างเดียวที่กินไปพี่น้องมึง ของใครล่ะของใช้หนึ่งบ่
บ่เจ้าสี่วะ
อ๋อ เนี่ย เป็นขนม คล้ายๆครับไอ้ปักกิ่งอย่างของบ้านเฮาน่ะเคลือบช็อกโกแลตครับ แซ่บครับหวาน ช็อกโกแลตมันเคลือบหนาเติบหวานครับ อิ่มพี่น้องไปเนี่ย กินเพื่ออยู่พี่น้องอิ่มแล้วเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งยังไง นะครับ บ่เปลี่ยนมาได้ เอาไว้สดอีกบ่ได้ทิ้งนะครับเอาไว้สดอีกเสียดาย ครับ เก็บไข่เหรียญไหมล่ะ เดี๋ยว กลับมาผักได้มากินต่อไหมน้อง
วิดีโอต้องไม่ใช่วิดีโอไม่ใช่
โอ้พี่น้อง งัดไว้ก่อน ยังงัดใส่ตู้กันช่วงนี้ เลิกงานมาค่อยว่ากันพี่น้องปึ๊บ อิ่มแล้วไปพี่น้องอีพาไปเบิ่งข้างนอกบัดเนี่ย เมื่อวานนี่ผม ถ่ายไอ้ รูปที่ว่าพายุทะเลทรายตรงนี้ครับ นี่พี่น้อง ตรงภูเขา เนี่ยภูเขาตอนนี้งามป่ะครับงามแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาภาพนิ่งให้เบิ่ง จะเอาลงไว้ ให้เบิ่งครับ เมื่อวานนี่แดงเลยครับ เดี๋ยวบ่าวสกล ว่างเดี๋ยวจะเอาลงให้เบิ่ง งาม เขา วันนี้ลมกับแห้งเงือ ลมกับแห้งเงือครับ ย่างมาเบิ่งไอ้ พักก่อนพี่น้อง ฝนตกใส่มันอยู่ ฝนตกใส่มัน มันก็จะ มีน้ำอยู่ ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ท้องฟ้า อึมครึมครับ มันฝนจะตกอีกเพราะว่า พยากรณ์อากาศมันบอกว่าตกฮอดวันศุกร์ครับฮอดวันศุกร์นี้ ครับ มื้อนี้กับพฤหัสมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นวันศุกร์ครับ มื้ออื่นวันศุกร์ ว่าจังซั่นพยากรณ์เพิ่นว่าจังซั่น นี่ครับ กินอิ่มแล้ว บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้มาให้เบิ่ง ชั่วโมงเร่งด่วนครับผม <laughs> เร่งด่วนคือว่า ผักปุ๊บก็มาเฮ็ดกับข้าวกิน มีหยังก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ กินเพื่ออยู่คือว่าล่ะ เนาะ แนวแซ่บๆจังกลับบ้านไปยังไม่หากินแล้วเนาะครับ ดีครับสำหรับคลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนโทรหาลูกหาเมีย หาพ่อแม่ทางบ้านก่อนโอเคครับจังใดไว้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม